สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของแนวทางของฮานอยนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสี่ นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปเช่นเดิมนะครับฝากคำเตือนไว้ให้เพื่อนๆก่อนเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสมาชิก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับเรามาสรุปผลของ เมื่อวานกันก่อนนะครับ ในส่วนของผลเมื่อวานนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับไม่ใช่ยี่สิบสามครับ ก็ในส่วนของ เด่นน้อยมัดรวมนะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับผมให้เด่นไปที่ สี่กับศูนย์นะครับฟันไปที่ศูนย์นะครับ ในส่วนของน้อยพิเศษนะครับ แปด สาม แปด สี่ สี่นะครับก็มาที่สี่ล่างนะครับ น้อยปกติสอง สาม สอง สอง สาม เจ็ด หก ก็หลุดนะครับ น้อย วี พี สอง เก้า สี่ หก สี่นะครับก็มาที่สี่บนนะครับในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมนะครับเข้าไปที่ สองน้อยนะครับ หลุดไปหนึ่งน้อยนะครับสำหรับ เด่นน้อยมัดรวม ในส่วนของเด่นน้อยพิเศษนะครับผมให้เด่นที่สามกับสี่นะครับฟันไปที่สี่นะครับ ผลนะครับแปด สาม แปด สี่ สี่นะครับก็มาที่สี่ล่างนะครับมาเบิ้ลด้วยนะครับ แล้วก็มาที่สามบนนะครับก็ถือว่าเข้าทั้งสองตัวแล้วก็มาที่เจาะสาม แปดบนด้วยนะครับสองตัวก็เข้า ตัวเจาะก็เข้า ตัวรูดสามกับสี่ก็เข้านะครับก็เท่ากับว่า ถ้าเพื่อนผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าให้นำไปใช้เป็นรูดสิบเก้าประตูนะครับก็จะได้ไปที่รูดสามรูดสี่แล้วก็ เจาะสองตัวนะครับ ก็ถือว่าได้สามเด้งนะครับในส่วนเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับมาที่แปดบนนะครับ ในส่วนของน้อยพิเศษนะครับก็ยังเดินดีต่อนะครับ ในส่วนของน้อยปกตินะครับผมให้ฟันให้เด่นไปที่สี่กับห้านะครับผลนะครับสอง สาม สาม เจ็ด หกนะครับ ในส่วนของ น้อยปกติก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับน้อยปกติเมื่อวาน ในส่วนของน้อย วี พี นะครับผมให้เด่นไปที่ห้ากับหกนะครับ ผลนะครับสอง เก้า สี่ หก สองนะครับก็มาที่หกล่างนะครับ ในส่วนเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ก็หลุดนะครับ ก็เมื่อวานก็หลุดไปที่นอยปกติหนึ่งนอยนะครับหลุดทั้ง ในส่วนของเด่นนะครับแล้วก็ ในส่วนของเด่นนอยมัดรวมด้วยนะครับแต่นอยแต่นอยพิเศษกับนอย วี พี นะครับก็ยังมาเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาตามของวันนี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาตามของแนวทางของวันนี้กันนะครับ ก็ถือว่าสูตรยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของนอยพิเศษนะครับเด่นนอยมัดรวมก่อนนะครับของวัน วันนี้นะครับ ผม คำนวณได้ที่สี่ และก็สองนะครับ ผมฟันไปที่สี่นะครับ สำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับเช่นเดิมนะครับมาได้ทั้งสามนอยนะครับ ทั้งนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย วี พี นะครับสำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับ ต่อไปเป็นนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษผมคำนวณได้ที่ศูนย์ และก็หนึ่งนะครับฟันให้ไปที่หนึ่งนะครับ ชุดคู่ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด และก็ศูนย์ เก้านะครับชุดคู่หนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปดและก็หนึ่ง เก้านะครับ ชุดสามตัวได้ไปที่แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง สาม และก็สอง หนึ่ง สามนะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับได้ไปที่แปด หนึ่ง และก็สี่นะครับ สองตัวผมฟันไว้ให้ที่หนึ่ง หกและก็หนึ่ง สามนะครับ ชุดสามตัวผมฟันให้ไปที่เก้า หนึ่ง สามนะครับในส่วนของนอยพิเศษนะครับ ก็ในส่วนของนอยพิเศษเด่นสองตัวก็ชนกันที่หนึ่งนะครับกับเด่นสามตัวนะครับ เรามารอลุ้นผลกันว่าจะมาที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ ถ้าชนกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็น นอยปกตินะครับ ส่วนของเด่นนอยปกตินะครับผมคำนวณได้ที่สอง และก็สามนะครับผมฟันให้ไปที่สองนะครับ ชุดคู่สองนะครับก็จะได้ที่สอง สี่ สอง ห้า สอง หก และก็สอง เจ็ดนะครับ ชุดคู่สามนะครับ ชุดคู่สามก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นสาม สี่ สาม ห้า สาม หก แล้วก็สาม เจ็ดนะครับ ชุดสามตัว ได้ไปที่หนึ่ง สอง ห้า สอง สอง เจ็ด แล้วก็ห้า สอง เจ็ดนะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ให้ไปที่เจ็ด ศูนย์ และก็สามนะครับ สองตัวผมฟันให้ไปที่สอง ห้า และก็สอง เจ็ดนะครับชุดสามตัวผมฟันให้ไปที่สอง สอง เจ็ดนะครับและก็ ห้า สอง เจ็ดนะครับในส่วนของนอยปกติ ก็เช่นเดียวกันครับนอยปกติเด่นสองตัวนะครับสองกับสามนะครับชนที่สามกับเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับเดี๋ยว เรามารอลุ้นกันว่า ตัวชนจะมากันหรือเปล่านะครับ ในส่วนของนอย วี พี นะครับ นอย วี พี ผมคำนวณได้ที่ศูนย์ และก็หนึ่งนะครับผมฟันไปให้ที่หนึ่งนะครับ ชุดคู่ศูนย์ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ และก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ ชุดคู่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวจะได้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แล้วก็สี่ หนึ่ง ศูนย์ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับของนอย วี พี ได้ไปที่ศูนย์ สาม แล้วก็เจ็ดครับ สองตัวผมฟันได้ไปที่หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ สามตัวผมฟันให้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับ ก็ในส่วนของนอย วี พี เช่นเดียวกันนะครับเด่นสองตัวศูนย์กับหนึ่งนะครับมาชนกันที่ศูนย์ ในส่วนของเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ก็ถ้า เดี๋ยวเรามารอผลกันว่าศูนย์ จะมาหรือเปล่านะครับในส่วนของเด่นสองตัวกับเด่นสามตัววันนี้ชนกันทุกหน่อยนะครับ นอย วี พี ชนกันที่ศูนย์นะครับนอยปกติชนกันที่สามนะครับ แล้วก็ นอยพิเศษนะครับชนกันที่หนึ่งนะครับ ก็ หวังว่ามันจะมาตัวชนนะครับจะ ก็ย้ำเพื่อนๆสมาชิก เสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆก่อนนำไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับก็ครบถ้วนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม ทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิป ที่ผมลงในวันต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยกันในวันนี้แล้วก็ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ